สวัสดีครับ หมอยาบ้านๆนะครับ อยู่ที่บ้านหมอยานะครับ อันนี้ แนะนำให้ท่านรู้จักกับ สมุนไพรนะครับ นี่ปลูกง่ายๆนะครับ ดูนะครับ หมอยา มาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน นี่นะครับ นี่คือต้นอะไรครับ นี่คือต้นพริกนะครับ ปลูกใส่กระสอบ หลายคนหลายท่านนะครับ ง่ายๆนะครับ ท่านเพาะพริกขึ้นมาเองหรือเอากระสอบธรรมดานะครับ นี่เอาดินใส่แล้วก็ เนี่ย ไม่ต้องเจาะรูเลยนะครับ นี่ ปลูกไว้นะครับ นี่ออกดอกแล้วตอนนี้ ง่ายๆนะครับ หมอยาปลูกไปก็เยอะนะครับ ฉะนั้น ปลูกง่ายๆมีคุณค่า แล้วก็ สร้างเศรษฐกิจนะครับ ถ้าปลูกเป็นร้อยต้นนี่ก็ขายได้เลยนะครับ พริกต้นหนึ่งถ้าเราดูแลดีๆก็อายุปี2 ปีนะครับ นี่นะครับ ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กระถางไว้นะครับ แยกกระถางกระสอบไว้ นี่นะครับ สวยงาม นี่นะครับ ต้องใส่ปุ๋ยน้อยๆนะครับใส่ปุ๋ยนิดเดียวถ้าใส่เยอะใบมันก็ จะ นี่นะครับ สรรพคุณชั้นยอดนะครับพริก ขี้นกหรือดีปรีนะครับทางภาคใต้เรียกนะครับนี่ก็เรียกว่าขับปัสสาวะนะครับ ขับปัสสาวะ ลดน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลเบาหวานความดันไขมัน ต้องกินพริก น้ำปลา หรือว่าผัดผักบุ้ง ไฟแดงก็ใส่พริกผัดอะไรก็ใส่พริกเข้าไปหน่อยนะครับพริกสด อาการที่ท่านเป็นจะทุเลาเบาบางไปในที่สุดนะครับ ข้อมูลดีๆนะครับติดตามได้ทางช่องหมอยาบ้านๆนำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์มาฝาก ให้ท่านผู้ชมได้รับชมขอบคุณนะครับ